หญิง มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 13 มกรา ซึ่งเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ ที่ฉันต้องแหกขี้ตาตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปทำงานคือเก่าคือเดิม แต่ว่าสิ่งที่บ่คือเดิมก็คือสภาพอากาศมื้อนี้หมอกหนาแฮง ซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคในการเดินทางไปทำงานของฉัน เพราะว่าฉันขี่แมงกะไซน้อยไปทำงาน ระยะทางจากสำโรงไปวารินก็ประมาณ 30 กิโล เธอก็เบิ่งติล่ะ หมอกหนากว่าฝนอีกเด้ แต่ว่าก็มาฮอดที่ทำงานโดยสวัสดิภาพ และฉันก็บ่ลืมที่จะเก็บบักพริกแม่ย่าฉันมาขายถุงละ 20 บาท ฉันเฮ็ดหลายแฮงเด้หญิง ถุงละ 20 บาท นี่ก็คือบักพริกที่ฉันได้มามื้อนี้ หลังจากที่วางขายบักพริกแล้ว สิ่งแรกที่ต้องเฮ็ดก็คือเปิดโทรศัพท์แล้วก็ตอบไลน์ลูกค้า แล้วก็ได้เวลาเข้าสู่โหมดการทำงานแบบจริงจัง มื้อนี้ลูกค้าก็มาติดต่อฉันหลายแฮง ฉันก็เลยได้ซื้อชาเย็นมาเพิ่มน้ำตาลเข้าเส้นเลือด พอฮอดเวลาพักเที่ยง พวกฉันก็พากันอยากกินส้มบักม่วง ก็เลยไปหาบักม่วงพันปีออกจากตู้เย็น หลังจากนั้นก็เอาบักม่วงออกมายำ ถ้าพวกฉันได้กินส้มนี่ก็คือข้าวบ่กินก็ได้เด้ และแล้วก็ถึงบทแม่ครัวอย่างฉัน เบิ่งจากสกิลการตำบักพริก ก็คือเป็นตาแซ่บแฮงนะคะ เฮาก็เติมน้ำตาลลงไป เติมน้ำตาลลงไปแล้วก็ใส่ผงชูนัว ผงชูนัวแล้ว เฮาก็ใส่ปลาแดกนะคะ ปลาแดก เฮาใส่ไปนิดหน่อย แล้วก็เฮาก็เอาบักม่วงที่เฮายำไว้ลงมาโคเล่โคเล่ในครกเลยนะคะพี่น้อง หลังจากที่เฮาโคเล่ไปแล้วเรียบร้อย เฮาก็ไปค้นพบกะปูดองที่อยู่ในตู้เย็น เฮาก็เอามาตำใส่บักม่วง และแล้วก็ฮอดเวลาการชิมรสชาติ ก็คือบ่แซ่บ เบิ่งจากยายอันนี้ลาวปั้นข้าวก็ฮู้แล้วว่ารสชาติเป็นแนวใด เข้าสู่โหมดการทำงานตอนบ่าย ฉันก็นั่งเคลียร์งานที่ฉันค้างคามาเป็นอาทิตย์ เพื่อฆ่าเวลาส่ำฮอดเวลาเลิกงาน ถึงว่าฉันจะมาเฮ็ดงานสาย แต่ว่าฉันก็กลับก่อนเวลาตลอดเลยเด้หญิง <laughs> แต่ว่าฉันก็เว้าเล่นดอก ก่อนกลับบ้านฉันก็ต้องมารับอีน้อยๆนี่ก่อน เพราะว่ามันแอ่วฉันมาตลาด มันสิมาซื้อดอกไม้ไปวัดมื้ออื่นวันพระ หลังจากที่พากันซื้อดอกไม้แล้ว ฉันก็พากันขับรถทีลี่ทีลี่กลับบ้าน สิ่งที่เฮ็ดให้ฉันเหลือใจที่สุดก็คืออากาศ เธอเบิ่งติล่ะ มื้อเช้ากับตอนนี้ มันแตกต่างกันส่ำใดเธอว่า และนี่ก็เป็นการใช้ชีวิตของฉันในแต่ละมื้อ ชีวิตฉันก็วนลูปอยู่แค่นี้อีหลีนั่นล่ะ